หาปลาไหลแบบคูข้างนาแบบง่ายๆครับผม
ครับแหวกไปใช่ไหมครับ
ครับแหวกครับ
โอ
ต้องเราต้องค่อยๆแหวกด้วยนะครับผม
้ แหวกแหวกดูเป็นไงโอ้โหเป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับวิธีการ
ครับผมนี่
พอเจอเอวไปก็
นี่แย่ครับแย่
แต่ก็บอกว่า
ขึ้นครับ
ได้ความได้ความได้ความครับโอ้ย
ขึ้นครับ ขึ้นครับผม
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับพาทัวร์ท้ายทุ่งวันนี้จะพามาชมวิธีการหารูปลาไหล โดยอาจารย์ก๊อฟ ว่าจะมีวิธีการหาอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมารับชมพร้อมๆกันครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยเดี๋ยวพาไปชม ไปไปครับ
พาไปดูวิธีการตกปลาของอาจารย์ก๊อฟครับไป ครับไปขับรถตามอาจารย์ก๊อฟไป ไปหาแหล่งปลาไหล อ่าไปครับเดี๋ยวดูที่อาจารย์ก๊อฟจะพาไปตกปลาไหลตรงไหนครับ
อ้าวอ้าว วันนี้วันนี้มาครับนี่ครับอาจารย์ก๊อฟ
ครับ
วันนี้อาจารย์ก๊อฟพามาทำอะไรครับ
วันนี้จะมาสอนวิธีหาปลาไหลแบบคูข้างนาแบบง่ายๆครับผม
ครับโอ้โหเป็นไง
ก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับวิธีนี้ก็ ไม่ว่ากันครับผมสามารถลอกเลียนแบบกันได้ผมตั้งใจมาสอนให้ครับได้มี
อ๋อ ครับ
วิธีการแบบเด็ดๆครับผม
อ๋อเด็ดเด็ดอ่าทั้งถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับไปโอ้
เด็ดๆ เด็ดๆครับเด็ดๆครับ เด็ดๆครับ มาดูวิธีตกปลาไหลของภาคกลางกันบ้างครับผมวันนี้
โอ้โหสไตล์อาจารย์ก๊อฟ
ครับผม
มือหนึ่งครับมือหนึ่งของการตกปลาไหลครับโอ้โห เดี๋ยวมีวิธีการตกยังไงเดี๋ยวพาไปชมครับ
ตอนนี้เราเหมือนจะเจอแล้วหนึ่งรูครับผม อันนี้เขาเรียกว่ารูหัวมันครับรูหัว
อ่าวิธีการดูยังไงครับ
ดูครับอันนี้น่าจะน่าจะใช่ผมอันนี้นี่คือรูหัวครับ
ครับ นี่เหรอ อ๋อนี่เหรอสังเกตแบบนี้เหรออาจารย์
ครับสังเกตไงครับอันนี้คือรูหัวมันครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับ
อ่า
นี่คือรูหัวของมัน ปกติมันจะมีรูขึ้นสูงกว่านี้นี่คือรูนี้ที่ขึ้นสูงกว่า
อืม
มันจะขึ้นตามระดับน้ำครับ
อ่าวิธีการเจอทำไงต่อครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เจอแล้วก็ครับแหวกครับต้องเราต้องค่อยๆแหวกด้วยนะครับผม
โอ้ แหวกอะไรครับนี่มันจะอยู่แบบนี้นะมันจะอยู่ข้างๆวิธีการหาก็จะ
ครับหนึ่ง
มันจะอยู่ข้างๆใช่ไหมอาจารย์ก๊อฟ
ใช่ครับผม
อ๋อมันจะอยู่ข้างๆอ่าสังเกตง่ายๆมันจะ
มันจะขึ้นทำรูหายใจ
มีรูหายใจนิดๆอาจารย์ก๊อฟบอกก็ต้องแหวกเข้าไปแล้วข้างในมันจะใหญ่ครับผม
ครับผม แหวกเลย มันจะใหญ่แบบนี้ครับนี่เบลเลอร์เลยครับผม
นี่ ดูใหญ่แบบนี้
เบลเลอร์ครับอย่างงี้
อือหือแจมอย่างอย่างนี้ได้ความไหม
อย่างนี้ใหญ่แน่ ได้ทำไมจุ๊บมือก่อนนะ
อืม
ได้ฟาร์มครับอย่างงี้
อ๋อมันจะอยู่ข้างๆเนี่ยครับวิธีการเนี่ยครับมันจะเป็นแอ่งน้ำแบบนี้นะฮะสังเกตชายคะนาเนี่ยรูมันจะ
เป๊ะครับเป๊ะเป๊ะ นี่ฮะรูมันจะขึ้นหายใจอย่างเงี้ยครับผม
ขึ้นมาชายข้างๆ อ่ามันจะขึ้นไว้หายใจอาจารย์ก็บอกมันไว้หายใจครับเนี่ย
มันจะเป็นรูของมันเลย
อ่านี่ครับนี่ครับตอนนี้เจอแล้ว
โอเค
อ่า
รูนี้ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหตัวใหญ่ไหมคาดว่าตัวเนี้ยรูเนี้ย
น่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะครึ่งโลได้นะฮะรูนี้
ครับ นี่ครับ นี่คือเบ็ด นี่ครับตัวเบ็ดตัวเบ็ดตัวเบ็ด
ขึ้นไปมาครับ
นี่ครับพันไม้แบบนี้นะ
ครับผม
อ่าโอ้ย
วันนี้ไก่ที่ใช้นี่ไก่ ซี พี นะถ้าใช้ของไม่ดีปลาไหลมันไม่กิน
<laughs> โอเค ไหนมาแนะนำที่ใช้นะตัวเบ็ดต้องใช้ขนาดไหนตัวเบ็ด
นี่ ตัวเบ็ดใช
ไหน้
เบอร์ เบอร์อะไรวะผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมา
ฮะ
นี่ครับตัวเบ็ดใช้ของกามานะครับเบ็ดดำกามาครับผม
กลับมา อืม เอ๊ะเอ๊ะเหยื่อครับเหยื่อเหยื่อ
เหยื่อก็เป็นไก่ครับวันนี้ไก่หมูเราไม่มีครับวันนี้เป็นไก่ของ ซี พี ครับ
ไก่ซีพีด้วยโอ
ครับข้องไม่ดีปลาไหลไม่แดกครับผมบอกได้เลย
ย อ๋อ
ปลาไหลรู้มาก
ไม่ธรรมดา ไก่ซีพี อ่าไหนมาดูวิธีการ
นี่ครับผมเกี่ยวก็ให้เบ็ดหมูเลยก็ได้เพราะปลาไหลเวลาปลาไหลกินมันกลืนครับผม
Okay.
เดี๋ยวหาไม้ก่อน
เกี่ยวให้เบ็ดโผล่จากเนื้อไก่
นี่ เกี่ยวให้เบ็ดหมูนิดๆครับผม
อ่าแอร์ต่อมาทำไมครับ
หาไม้สักอันแต่ว่าแย่ลงรูครับ นี่ครับผม
อืม
นี่ครับเวลาทำครับนี่ ว้าเกี่ยวเข้าไม้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะได้ทรงนี้
นี่ครับ นี่ครับจาน
ครับผมนี่
พอเจอเออที่ที่รูเลยอ๋อแย่เข้าไปในรูกัน
ไป แย่ครับแย่ไปรูครับโอ้
แย่เข้าไปแย่เข้าไป
แย่ครับ แย่ครับ
แย่เข้าไปแบบนี้
ตึ๊บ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 แค่นี้พอครับเดี๋ยวเจอกันรูนี้
นี่ครับ
มาแล้ว นี่ครับ
นี่ครับวิธีการ
นี่
อ่านี่ครับ
วันนี้เชือกเล็กไปหน่อยนะฮะอันนี้มันแค่เบอร์สิบห้าครับปกติผมจะใช้เบอร์ยี่สิบห้า
ครับ
พอดีร้านมันบอกหมด
อืม
ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ
นี่ครับ เสร็จสิ้นครับวิธีการ
ครับผม
หารูปลาไหลแล้วก็ ทำการตกนี่ครับอาจารย์ก๊อฟ
ครับผมก็การสวัสดีตอนบ่ายครับหลังจากที่เมื่อเช้าเราได้มาตกปลาไหลกันไว้
นี่
ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะได้หรือ
เป็นไง
ไม่ได้
โอกาสได้เยอะไหม
ก็มีโอกาสครับผม
อ่า
น้ำดีอะไรดี
เอาพาไปชมครับ ไปไป หลังที่จากตกได้ไว้เมื่อเช้าอ่าตอนบ่ายมาชมครับ มาชมมาชม อ่า อาจารย์ก๊อฟพามาชม
อ๋อนี่ครับนี่ครับ มันกินสายหายไปครับผมก็เลยหาไม่เจอโทษทีครับผม
นี่นี่นี่
นี่ครับผม
โอ้ยไหนครับวิธีดู
นี่ครับ นี่ครับ
ดูยังไงครับ
นี่ครับ รูนี้ที่เราได้ตกไว้เมื่อเช้า
อุ้ย ครับเป็นไง
อันนี้เมื่อเช้าเราตกไว้แล้ว
อันนี้กินครับ
มันไม่กินครับผม
เราจะดูไงว่าเขาว่ามันกิน
ครับสายมันตึงครับนี่ครับ
สังเกต อ๋อสายมันตึงเหรอ
เฮ้ยมีตัวครับผม
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แน่นอนครับอย่างนี้
อุ้ยเอา
สายมันเล็กด้วยครับกลัวขาดจัง
จานก๊อฟเยอะเข้ามา
สายมันเล็กครับ
จานก๊อฟเยอะเข้ามา
กลัวขาดครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ หลักสูตรนี้ใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับไม่หวงกันครับผมที่สอนไว้ตั้งให้ ที่สอนไว้ตั้งแต่เช้าครับผม
นี่ครับนี่ครับเป็นไงโอ้โห
ดีดครับ นี่คือดีดครับ
ครับวิธีการดีดดีดเพื่อให้
ดีดครับ ดีดให้ปลาไหลมันไม่สู้มือเราได้รู้สึก เจ็บนิดๆแล้วมันจะตามมาเองครับผมอันนี้ในกรณีเชือกเราเล็กครับไม่กล้าดึงครับ
โอ้โห
ดีดแล้วมันไม่ออกแล้วผม น่าจะต้องล้วงกันละครับ เห็นนะครับ อันนี้ครับ แป๊บนึงครับ น่าจะใหญ่อยู่ จากประสบการณ์
นี่
ต้องขุดแล้วครับผม
ขุดครับขุดขุด
นี่ครับ
นี่ครับ
ขุดให้โล่งเลยครับ
อ่าที่ตกได้เมื่อเช้าที่ตกไว้เมื่อเช้าครับนี่ ปลาไหลก็กินครับ อ่าเป็นไงเดี๋ยวพาไปชม
แป๊บนึงครับ โอ้ลึกครับลึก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 
ต้องขุดกันแล้ว
ลึกครับผมลึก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 
จานก็พามา ละปลาไหลช่วงบ่ายครับนี่จานก็บอกว่ากินด้วยกินด้วยเดี๋ยวพาไปชมครับตัวจะใหญ่แค่ไหนเออตอนนี้ดึงไม่ขึ้นต้องขุดครับผม
งามไส้แล้วครับ กลัวเลอะครับเพราะเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ต้องขุดครับผม
ถ้าไม่ขาดก่อนได้เห็นตัวกันแน่นอนครับสูตรนี้นำไปใช้ได้ครับผม ไม่หวงกัน สูตรนี้ไม่หวงกันครับ
ได้ไหม
เดี๋ยวครับผม ผมว่ามันจะกัดมือผมไหม ปั๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ยาวแล้วครับงานนี้ โอ้โห มาครับมาครับมาครับขึ้นครับงี้ขึ้น
เยอะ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 
อย่างนี้ขึ้นครับ
อ่านี่ครับนี่ครับแต่ก็บอกว่า
ขึ้นครับ
ได้ความได้ความได้ความครับโอ้ยโอ้ย
ขึ้นครับ ขึ้นครับผม โอ้มันเพลียเลยครับ
โอ้ย
โทษครับโทษครับ
วางที่พื้นนี่วางที่พื้นนี่
มันมันเพลียครับตอนนี้
วางวางเนี่ยวาง วาง
มันเพลียครับ
นี่ครับนี่ครับโอ้โหปลาไหล
มันเพลียครับ
ปลาไหลเป็นๆครับสดๆจากท้องนานี่ครับปลาไหลเป็นๆโอ้ยนี่ครับเป็นๆนะครับไม่ธรรมดาโอ้โหเป็นไงครับ
และ โอ้ย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่ครับตัวใหญ่
เออ ยังไม่ได้ตก
นี่ครับ ปลาไหลท้องนาครับโอ้โหเป็นไงครับ
ไม่ผิดหวังครับหลักสูตรนี้ใช้ได้ หลักสูตรนี้ใช้ได้ครับไม่ผิดหวังครับสูตรนี้แน่นอน
นี่นี่ครับเป็นไง
ใครจำได้ก็
โอ้ย
ก็จำนะครับแต่ใครจำไม่ได้ไปย้อนดูต้นคลิปกลับมาครับผม
โอ้โหอ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพาทัวร์ท้ายทุ่งนะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ